พื้นที่เสี่ยงรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ จังหวัดต่อไปนี้พร้อมรับพายุฝนฟ้าคะนอง ระวังลมกระโชกแรง หลังคาปลิว ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงบ่าย ของวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 คลิปนี้มาแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับฝนฟ้าคะนองในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดกันบ้าง ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด และยังคงมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วยหรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบน กลุ่มเมฆฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่แผ่ลงมาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นถึงร้อนจัดที่ยังคงเกิดขึ้นหลายพื้นที่จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่แผ่เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่หอบนำความชื้นเข้ามาเสริมอีกแรงจึงส่งผลทำให้ในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณ30% ถึง 60% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกแช่ตกยาวไปจนถึงช่วงดึกได้แก่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางตอนบนจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และอาจมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ทั้งยังอาจมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมส่งผลทำให้อุณหภูมิค่อยๆขยับสูงขึ้น หลายพื้นที่จึงยังคงมีอากาศร้อนและร้อนจัดบางแห่ง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ หลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก ควรพักเข้าที่ร่มเป็นระยะระยะและหมั่นจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวัน ส่วนการอัปเดตโมเดลล่าสุดของเส้นทางพายุที่จะเกิดขึ้นในฝั่งอันดามันมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนได้นั้น ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในวันที่ 20 พฤษภาคม หลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวและค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุไซโคลนในช่วงวันที่ 22 พฤษภาคม โดยจะเริ่มส่งผลทำให้ลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยนั้นเข้าสู่ระบบของฤดูฝน โดยจะพัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลทำให้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวในหลายพื้นที่ คาดว่าพื้นที่ได้รับผลกระทบจะกระจายตัวอยู่ประมาณ40% ถึง 70% ของพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไป ในขณะที่บริเวณภาคใต้เตรียมตัวรับอิทธิพลของพายุลูกนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากจะส่งผลทำให้ลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้หลายพื้นที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ จึงขอแจ้งแนวโน้มการทวีกำลังแรงขึ้นของพายุ และแนวโน้มเส้นทางของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยมากขึ้นทุกขณะ และจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกหนาแน่น หลายพื้นที่ที่กำลังต้องการน้ำอาจจะได้รับฝนกันอย่างทั่วถึง ในช่วงปลายฤดูร้อนก้าวเข้าสู่ฤดูฝน และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ